เนี่ย
สบายดีพ่อแม่พี่น้องของพวกเฮาเนาะ
อืมฟังเพิ่นบ่
วันนี้ก็ มาพี่อะเนาะพี่น้อง เรื่องว่า <coughs> ก้อยขมนี่แหละ ปิ้งซำลา งัวเนื้องัว แตง มาพี่น้องมา กินข้าวเช้า เด้อพี่น้องเด้อ มายับเข้ามาอีก
อ่า
เพื่อนสหาย
อ่า
เออกินกับพวกอ้าวพวกนี่นักนั่นคือกันนั่นน่ะ
อ่า
เอ้ยอ่ะ กินใส่ได้ไหมเด้อ
คำใหญ่เนี่ย
อืม
คำใหญ่หรอ
บ่ค่อยไม่ยินใหม่
อยู่มันยังบ่า
ฮะ
เจ้าดงไม่ไปเบิ่งในเรื่องมันยังบ่า
ไป
อยู่ มันนี่มันบอกจังหวะ
สิส่งไปให้มัน
ไม่ไผ
อยู่
โอ้
มันบ่ได้เข้าอีเมล มันกดไลค์ให้เราบ่ได้ ไอโฟนอย่างดีกว่ามัน
อืม เรียกลูกโดดกินได้ติ
นะ
เฮ้ย
พี่น้อง
บักขาวมันคำละหน่วย
นี่เรา
เออ จากกวางมันเฮ็ดหาหน่วยกวบพวบพวบพวบจังแกมต่อ
นี่แหละ
สู้น้ำมันมา
มันกินมาเพียงได้อีเนาะ
อืม ไผ
จากพวก
อืม
น้อยอ่อนเนาะ
หมักอ่อน
กูกินเนาะ
เนี่ยมันต้องมีผักผักสลัดห่อเนาะจืดเนาะ
ตัวนี้มัน มันอ่อนเด้นี่
อืม
มีผักสลัดเนาะผักหอมป่นอือ
กรอบๆเนาะ โอ้กรอบกรอบ
อ่า
ลูกโดด
แจ่วขมเนี่ย
ลืมลืมเก็บมากินไว้กิน
อืม เออ
กินไหมเบียร์
โอ้กินจะกินแน่กินเผาก่อนนี่เพื่อดึกได้จอกกระได
อ่า
มื้อนี้อยู่นี่เบิดมื้อด่ะ
เด้งเขา
กินแล้วกิน
ขวาลงน้ำหน้า
ซื้อกล่องเด้อบรรยากาศ
โหได้ไรจ้ะ
อ่า
กินซื้อกล่องไปหรอก
อ่า
บรรยากาศ
ฮะ คือยัง คือจักไฟ
เงินเอาไว้กล่อม โอ้ยกิมว่าจะว่าจังไงหมอ
เออ ฮะ
เราก็เลือกเขาแต้ว
บ่
โนเฟียอีก
บ่ ยังจักไฟเบิดอ่ะบ่
เรือห้าพัน
โอ้
เออเรือสิบพันนี่
บ่
เขาก็
เจ้าเด้
ไปเรือสิบพันกัน
บ่
ไปเรื่อยๆเด้อ
เออเออเออ
เอาไว้จะดื้อ
อืม
เอาไว้จะได้ดื้อมาวะ
พอไปดิ
อ่ะพุ่มพุ่ม
ทางมาดีเนาะ
อืม
พอไปดิ
มันติด
พุ่ม
ติดพอมัน
มันยายาไปหายาแน่ยาอื่นไปหายาแน่
พุ่มเนี่ย
ไล่พอไป
พุ่นอยู่เฮือนเฮือน
ไปอยู่ยาอยู่ยา อยู่น้ำยา
อืม
พอจะอยู่น้ำยา
อันนี้
นี่ไปทางพุ่นไปทางไปถึงย่างไป
นี่
เนื้อเสือกับ ติดกันทัน เนาะ
หืม
เออเก็ดให้เมืองนั่น
ข่อยเคี้ยวข่อยเจ็บข่อยกินหมดละข่อยกินแนวร้อนนี่ข่อยกิน
เนื้อเสือ มันติดแต่ว่ามันหยาบๆ
เคี้ยวความ
เนื้อเสือหม้องไหมันติดกับกับสี
มันเห็ แต่การบักเขือเป็นหน่วยยังหวะมันงอแงงอแงกกว่ามัน
อืม
เอาตัวเทียมกัดยำดูด
มันคือว่า
อีกขันหา เสียว่าอันก้นหาแล้วก็ดูดดูเที่ยวนี้
ห้องเพิ่นคือหูจักทางแต่อืม
นั่นดีหมดกัน
จะบ้ามัน
คือเพิ่นหูจัก ไอ้ห้อง
น้อง
อ้าวยก
น้องน้องเขาเอาเผ็ด
ไป เพชรใส่
น้องเขาเอาเผ็ดเนี่ย เกลือมา
อาบาง
หืมเออเออบาง
เป็นทหารเนี่ย
อายะ
สืบทอดสืบทอดพอเนี่ย
อืม
ยังแต่เจ้านี่ล่ะบ่ทันมีไผสืบทอด
โอ้ยบ่มักบ่มักบ่อยากสืบทอดหาแนวมักๆเว้ย
คือทงไปเลย
มันไงเด็กก็
ทงโปรเจคเตอร์บ่
นี่เลยเนาะ
โอ้ไอ้เด็กมันบอกมันมึงอย่าชักหลายเด้อติว่าตำเรียนอยู่ม สี่เนาะ คันมึงอยากเข้าไปบ่ไหนผมผมมักตำรวจกันมาเอ้ามึงมักอีสัง
ไม่อยากพี่น้องเอ้ย
มักเฮ็ดธุรกิจ แล้วธุรกิจบ่เข้าโรงเรียน <laughs> บัดเพิ่นว่าจะเบิ่งเด้อ เอียนเอียงน้อยข้อยไผสิหาเงินให้พ่อใช้หลายกว่ากัน เอียงน้อยหั่นติว่า โอ้ยข้อยอีตัวมันอยู่บัดสุดท้าย <laughs> บัดใหญ่มาบ่เป็นจังว่าสิว่าเลยเอ้ยบักกันคิดว่า
อืม
เพิ่นก็ว่าเพิ่นหาเงินสิเก่งเด้เพิ่นว่าถ้ามึงโดดกับอีแอนนี่ บ่เรื่องนี้ห้วย
มันเป็นไปนะ
ถือปีงัวตุนนี่ว่า
ทำไมมันใหญ่
ให้ลุงปันเบิ่งยามให้ หมอนี่อยากออกไปอยู่โลกส่วนตัว บ่อยากมีโรคภัยรบกวนว่าซั่นโอ้ยตายคัก มึงอ่านเรื่องของกูเด้อลุงปันเพิ่นส่งมาได้เอียงหน่อยกู
หัวเฒ่าจำศีลทะเลก
เออ
อยู่แต่อยู่ในห้อง
เออแม่นอีหลี บ่ออกจากห้องอีหลีเออ ในยามนี้มันจำศีล อยากไปอยู่โลกส่วนตัวบ่อยากให้ไผรบกวนว่าซั่น
แม่นแม่น
ให้พยายามบ่ามันจะได้ถึงว่าบอกจนเมื่อยติอาจารย์น่ะจมมันมาเอาเทื่อนน่ะ มาหาอาจารย์บักนี้ว่า
เนี่ยมอบเผ็ด
อาจารย์ก็หุ่นจังซี่แหละ
คุณจะจ่อย
เออ มาหยังเจ้าของว่า นี่ว่าเฮือนถ้าอเล็กเออถ้าทองบันแม่นแล้วจะเป็นพ่อบ่แม่นติว่า
อืม
อเล็กอเล็กเตียงมาอาจารย์มาเพิ่นโกโกโกมาเจ้าเองเด้อเจ้าของข่อยก็ระดมมันอยู่เจ้าของว่าว่าจะได้มาหาเจ้านี่แหละแล้วว่าข่อยในนามเป็นครูประจำห้องชื่อเจ้าอยู่ห้องข่อย
เจียวเจียวเพียขมคักเจียวเพีย
อย่าไปโอ้ยมันหนามคึงใส่อาจารย์บ่บ่บ่ข่อยบ่เข้าอะนะบอกอีกเจ้าจักบ่ข่อยว่าบ่เข้าอันบ่ครูอ่อนโยบโลดเดี๋ยวนั้นตีกับครูเลยข่อยบ่เข้าอันบ่ลุกปุ๊บปั๊บย่างกันเตี้ยเพิ่นเฮ็ดหยังครูถามว่าจักแหล้วข่อยก็ว่าอย่าเพียงการสร้างเฮียนอืมตัวใดเพิ่นมักเตมาเพิ่นมีแนวติดตัวเด้อแปลงแอร์บ่แปลงรถแปลงหยังเขารับเพิ่น
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อกดติดตามเด้อ
อืมบอกให้ติ
เข้ามาเบิ่งแล้วก็ขอให้
อืม
โชคดีให้มีความสุขความเจริญมีความร่ำความรวยเงินใช้หลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
เออฉันแต่ว่า